ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Samkok MOE กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับ ใน part นี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปส่อง ห้า ทีมที่ top เซิร์ฟส่วนใหญ่เขาใช้กันกับ สิบ ตัวละครยอดนิยม เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่ามีตัวละครไหนบ้าง เพื่อนๆจะได้รู้ไง หลังจาก เจ็ด วันไปแล้ว เนี่ยแหละก็คือจุดเริ่มต้นของความมัน เพราะว่ามันมีหลายตัวให้เล่นนะฮะ <laughs> สำหรับทีมแรกที่จะแนะนำก็จะเป็นทีมนี้เลยครับลิปโป้จะเป็นตัวละคร damage ทับหน้าเล่าปี่เป็นตัวทับหน้าเหมือนกันแต่เป็นตัว heal ได้ทั้งแทงได้ทั้ง heal ตัวที่ สาม จะเป็นตัวละครอีเกียดสำหรับตัวละครอีเกียดเนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือเอามาลด damage ต่อมาตัวที่ สี่ ก็คือเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยได้ทั้งเพิ่มค่าความโกรธเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ตัวที่ห้านะจะเป็นโจจูโจจูเนี่ยสามารถลดค่าความโกรธของศัตรูได้ ทีมนี้มีทั้งเพิ่มค่าความโกรธลดความโกรธของศัตรูลด damage และที่สำคัญตัวละครที่หกนะครับนั่นก็คือซุนฮกสำหรับซุนฮกเนี่ยเอาไว้เปิดอมตะ ในกรณีที่เรามีอาวุธของซุนฮกด้วยแล้ว จากปกติ skill ของซุนฮกเนี่ยจะเปิดอมตะแค่สามตัว ก็จะเปลี่ยนเป็นเปิดทั้งหมดฮะทั้งทีม เดี๋ยวลองดูหน้าที่ของแต่ละตัวนะครับ ลิปโป้เดินมาจ้วงก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามนะปึ๊บปึ๊บ อีเกียรตินะครับเพิ่มความโกรธเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตี ซุนฮกเห็นไหมเปิดโล่อมตะ แล้วก็โจจูเปิด skill หมู่ เรียกได้ว่าทีมนี้ค่อนข้างพร้อมนะฮะ ถ้าจัดทีมได้แบบนี้ในกรณีที่มีพลังเท่ากันทีมแบบนี้จะได้เปรียบโคตรๆเพราะว่าครบเครื่องครบครัน ต่อมาเรามาดูทีมที่สองสำหรับทีมที่สองเนี่ยจะเน้นเป็นสายบวกสายลุยจะมีตัวทับหน้าเยอะหน่อย ตัวแรกก็จะใช้เป็นเล่าปี่เป็นตัวละครโจมตีระยะใกล้แต่มีฮิวด้วยตัวที่สองนะฮะจะเป็นเตียวหุย เอส เอส อาร์ แจกฟรีแต่มีดีมากกว่านั้นเพราะว่า skill ของเขาสามารถหยุดศัตรูได้งัดขึ้นงัดลงตัวที่สามจะใช้เป็นซุนฮกตัวเปิดโล่อมตะตัวที่สี่นะฮะจะใช้เป็นกวนอูแน่นอนกวนอู skill ถ้าไม่ตายโคตรแรงจ้วงแทงก็ได้ตัวที่ห้าใช้เป็นริปโป้นะครับและตัวที่หกใช้เป็นเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเอามาเพิ่ม damage เพิ่มความโกรธยิ่งความโกรธไว ultimate ก็จะมาไวเดี๋ยวลองดูนะครับว่าทีมที่มีแต่ทับหน้าจะเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าถ้าไม่ตายของเขาจะมาไวมาก ดูเสี่ยวเกี้ยวนะครับมาถึงเปิด buff เดี๋ยวลองดูหรือเพิ่มความโกรธเพิ่ม damage ตัวอื่นก็ถ้าไม่ตายเต็ม แป๊บเดียวงัด skill ปุ๊บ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  ตียับ กด <laughs> เห็นไหม เอองัด skill รัวๆนี่แหละทีมนี้ก็มีดีเหมือนกันถัดมาทีมที่สามสำหรับทีมที่สามนี่ก็จะเน้นทีมสถานะ ซี ซี ตัวแรกก็จะเป็นลิปโป้ตัวละครทำ damage ตัวที่สองคงเป้งจะเป็นตัวละครใส่สถานะ ซี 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 ของคงเป้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรดีเพราะว่าทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงยิ่งมีอาวุธของเขาแล้วด้วยนะเป็นหนึ่งตัวละครที่โคตรเก่งเลยตัวที่สามใช้เป็นกวนอูตัวที่สี่ใช้เป็นโจโฉโจโฉเนี่ยจะเป็นตัวละครตีใกล้ส่วนท่าไม่ตายของเขาจะใส่สถานะใบใส่ศัตรูได้ด้วยนะตัวห้าเป็นซุนฮกเปิดอมตะตัวหกโจผีลดค่าความโกรธของศัตรูอันนี้ก็คือทีมที่สามแต่ทีมที่สามกับทีมที่สี่และห้าเนี่ยผมอาจจะไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับยังไงก็ขออภัยกันด้วยแต่ให้ดูไว้เป็นแนวทางว่า top เซิร์ฟในแต่ละเซิร์ฟเขาใช้ตัวละครแบบนี้กันกดดูให้เลยนะที่หนึ่ง ไปสร้างมาหลายไอดีเหมือนกันเนี่ย ถัดมาทีมที่ สี่ ที่จะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นทีมนี้ เขาจะใช้เป็นริปโป้ตัวละครทับหน้าในการโจมตี ตัวที่ สอง ใช้เป็นซุนฮกตัวเปิดอมตะ ตัวที่ สาม ใช้เป็นเล่าปี่ตัว heal ตัวที่ สี่ จะใช้เป็นจิวยี่ เอาไว้ใส่สถานะเผาไหม้ใส่ศัตรูและสร้าง damage ทั้งหมดสร้างความเสียหายโคตรเยอะ แล้วก็ใช้เสี่ยวเกี้ยวนะครับเป็นตัวเพิ่มค่าความโกรธตัวที่ หก ใช้เป็นขงเบ้ง ตัวละครตีไกลใส่สถานะมึนงง อ่ะลองกดสู้ให้ดู ต่อมา top เซิร์ฟทีมที่ ห้า เขาจะใช้ตัวละครแบบนี้ ตัวแรกก็จะเป็นกวนอู ตัวละครทำ damage เดียว ตัวที่ สอง เสี่ยวเกี้ยว ตัวที่ สาม ลิปโป้ ตัวที่ สี่ นะฮะงอกกไทงอกกไทเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ ตัวที่ ห้า ใช้เป็นเล่าปี่ ตัวที่ หก ซุนฮก นี่ก็คือ ห้า ทีมที่เหล่า top เซิร์ฟเขาใช้กัน ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเรียกได้ว่าก็ทีมใกล้เคียงกัน ปรับเปลี่ยนบางตัวละครให้เข้ากับสถานการณ์ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเจอสถานการณ์แบบไหนทีมอะไรก็ปรับเปลี่ยนแก้ทางกันไป ต่อมาเดี๋ยวผมพามารู้จักกับ สิบ อันดับตัวละครยอดนิยม ที่คนส่วนใหญ่เล่นกันแล้วกันเนาะ สำหรับตัวแรกแน่นอนนะครับก็จะเป็นริปโป้เพราะว่าริปโป้เนี่ยเราได้จากกิจกรรม เจ็ด วัน อันดับพลังถึงตามที่เขากำหนด ถ้าในกรณีที่เราทำได้ถึง สามแสนห้าหมื่น ก็จะได้ตัวละครเขา สี่ ดาวพร้อมทั้งอาวุธ ซึ่งการที่เราได้อาวุธของตัวละครเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับความสามารถของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลตัวละครก็จะโคตรเก่งโคตรโกงเลย แล้วสำหรับริปโป้ด้วยแล้ว จะมีดีมากกว่าตัวละครทับหน้าตัวอื่นๆ ตรงที่ เวลาเขาโจมตีธรรมดาเนี่ยเขาสามารถดูดเลือดได้ด้วยเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีจะลด Attack ของเป้าหมายลง สองเปอร์เซ็นต์และเปลี่ยน แปดเปอร์เซ็นต์ของ damage เป็น เอช พี ถ้าใครอัดริปโป้หนักๆทำริปโป้แข็งๆบวกใส่ rune เข้าไปอีกเรียกได้ว่าสามารถทำให้เขาอมตะได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเนาะยอดนิยมที่คนเล่นกันต่อมาตัวละครที่สองนะครับนั่นก็คือเซียวเกี้ยวตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เป็นตัวละครสายโจมตีระยะไกล ข้อดีของเซียวเกี้ยวเลยก็คือ เขาเอามาเพิ่มค่าความโกรธและเพิ่ม Attack เพิ่มพลังป้องกันให้ฝั่งเรา ในกรณีที่เราอัพค่าความโกรธของเขาไปเยอะ แค่เริ่ม turn ปุ๊บค่าความโกรธเต็มเปิด ultimate เพิ่มค่าความโกรธให้เพื่อนๆแค่นี้ก็มีโอกาสชนะมากขึ้นแล้วเนี่ยแหละคนก็เลยเล่นกันนะครับเป็นตัวเปิด buff เอาไปเข้าคู่กับลิโป้ก็โหด <laughs> หรือจะเข้าคู่กับตัวละครอื่นก็ได้ ต่อมาตัวละครที่ สาม นั่นก็คือเล่าปี สายโจมตีระยะใกล้ ข้อดีของเล่าปีเลยก็คือ เขาจะเป็นได้ทั้ง tank และ heal ก็เป็นตัวละครตีใกล้แต่ heal ได้โกงไม่โกงก็ดูที่ skill เอาแล้วกันนะครับ นอกจากนี้เขายังเป็นอมตะอีกด้วยนะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแหละก็เลยเป็นอันดับสามนะครับ ต่อมาอันดับที่สี่สำหรับอันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นซุนฮกเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ เป็นสาย sup สำหรับตัวนี้ ข้อดีของซุนฮกนะครับที่คนนิยมเล่นกันเป็นเพราะว่าเขาสามารถเปิดโล่อมตะได้ สาม วิ ยิ่งเรามีอาวุธของเขาแล้วก็จะสามารถเปิดโล่ให้เพื่อนๆได้ทุกคนในทีม จากเดิมเปิดได้แค่ สาม ก็จะเป็น หก ตัวละคร อันดับที่ห้าต้องตัวนี้เลยครับ กวนอู กวนอูก็จะเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ สายโจมตีระยะใกล้ เป็นตัวละครทำ damage ที่คนส่วนใหญ่เล่นกวนอูเป็นเพราะว่าเขาเอาไว้ทำ damage บอสโลก หรือเอาไว้สังหารศัตรูแบบเดียวแบบเน้นเจาะจง skill เขาสามารถปิดชีพศัตรูได้เลย ถ้าในกรณีที่เราทำแรงมากพอ อัญเชิญมังกรโจมตี ถ้าเป้าหมายมี เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดชีพศัตรูทันที และหลังจากที่เราปลุกพลังแล้วจะเพิ่มจำนวนเป้าหมายด้วยนะไม่ใช่แค่โดนตัวเดียวโดนหลายตัวนะครับเนี่ยโคตรแรง อันดับที่หกต้องตัวละครนี้เลยครับโจโฉเป็นตัวละครโจมตีระยะใกล้แต่การที่เราจะได้โจโฉมานั้นบอกเลยว่าได้ยากมากๆสำหรับข้อดี skill ของโจโฉนั้นก็คือจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดมึนงงและหลังจากที่เราปลุกพลังอาวุธเรียบร้อยแล้วจะเพิ่มเอฟเฟกต์ใบโกงไม่โกงก็อยู่ที่ท่าไม่ตายด้วยแหละโคตรโหดนะครับต่อมาตัวละครที่เจ็ดขงเบ้งสำหรับขงเบ้งเนี่ยซีซียืนแนวหลัง skill ท่าไม้ตายของเขาโคตรโหดคัมภีร์สวรรค์จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดมึนงงและหลังจากที่เราปลุกพลังอาวุธเรียบร้อยแล้วจะเพิ่มเอฟเฟกต์ลดค่าความโกรธของศัตรูยิ่งเอามาเข้าคู่กับโจจูด้วยแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ใช้เกจท่าไม้ตายเลยนะแต่ทีมแบบนั้นอาจจะไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่ต้องเลือกเอาว่าเราจะเล่นอาโจจูหรือว่าขงเบ้งมันแล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับตัวละครที่ แปด ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับตัวละครระดับ ยู อาร์ ซุนเกียรติเป็นตัวละครสายแท้งสะท้อนที่มีดีทุกด้านไม่ว่าจะเป็นลงดันพันดานแต่การตีบอสอาจจะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนในเรื่อง skill เนี่ยเคยพูดถึงไปแล้วแต่จะพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งเขาจะสุ่มเปิดเกาะสะท้อนให้กับขุนพลฝ่ายเราสามตัวเป็นเวลาสิบวิเมื่อโล่หายไปจะเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage สะสมสะท้อนกลับไปยังศัตรูทั้งหมดและในกรณีที่เราปลุกพลังอาวุธเรียบร้อยแล้วขุนพลทั้งหมดจากสามตัวก็จะเป็นหกตัวได้รับโล่นี้นะตัวนี้จะโหดก็ต่อเมื่อมีอาวุธของเขานะปลุกพลังแต่พวก top top เซิร์ฟเขาก็จะเน้นทีมแบบฆ่าไวฆ่าหมู่ไม่ค่อยเน้นทีมตั้งรับกันแล้วเนาะมาพูดถึงตัวละครอันดับเก้ากันบ้างดีกว่านั่นก็คือเตียวเลี้ยวสำหรับเตียวเลี้ยวจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ สายโจมตีระยะใกล้ถึงแม้ว่าจะเห็นไม่ว่าเป็นสายโจมตีระยะใกล้แต่ skill ท่าไม้ตายของเขาก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหวาดกลัวสามวิคือเป้าหมายจะถอยออกไปสุดจออันนี้อาจจะต้องเสี่ยงดวงสักนิดนึงแต่ผมว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดปล่อยใช้ได้อยู่เหมือนกันแม้นพวกระดับ top เซิร์ฟคงไม่ใช้กันสำหรับตัวละครนี้เห็นหลายเซิร์ฟหลายทีมเนี่ยใช้กันนะครับต่อมาอันดับที่สิบนั่นก็คือกุยแกเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ สายโจมตีระยะไกลก็เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า skill ท่าไม้ตายของเขาจะสร้าง damage แบบหมู่และมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งสามวิด้วยแต่หลังจากที่เราปลุกพลังไปเรียบร้อยแล้วจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดมากขึ้นและเพิ่มระยะเวลาการแช่แข็งทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้นานมากขึ้นแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันไปถ้าใช้ให้ถูกจังหวะจัดทีมให้ดีก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น โดยเฉพาะกวนอูอย่างเท่ <laughs> ดูฝั่งตรงข้ามนะครับเปิดโล่อมตะเห็นไหม แล้วปีฮะกลายร่างเป็นกบโอ้โหอมตะฮิว ต้องมีพร้อมจัดเลี้ยงให้ดีหน่อย แต่สู้กันนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปื๊บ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  ตีกันไม่เข้าเลย โลแบบต่อเนื่อง เพิ่มพลังโจมตี เสี่ยวเกี้ยวศูนย์หก จืบ เกือบตาย เกือบตาย กวนอูว่าไง กวนอูเก็บไปแล้วครับ เหลืออีกสองตัว เรียบร้อย อย่างเท่ ตีเข้าไป ตีเข้าไป สับ สับ และนี่แหละก็คือทั้ง ห้า ทีมและ สิบ ตัวละครที่คนนิยมเล่น ใครชอบตัวไหนทีมแบบไหน ลองไปจัดตามกันดูได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนแบบพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงก็ได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกม Samkok MOE อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ part นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้า ไปแล้วครับ